สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art and Craft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำดอกเทียนพรรษานั่นเองค่ะ นี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ และที่สำคัญนะคะ สามารถใส่เหรียญได้ทีหลังนะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีเพียงแค่กรรไกรนะคะ แล้วก็ริบบิ้นนะคะ วันนี้ปุ้มใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ เป็นเบอร์สองนะคะ นี่นะคะ ใช้จำนวนสี่เส้นนะ วันนี้ปุ้มใช้เป็นสีน้ำตาลส้มนะคะ เนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบแบบนี้นะคะ เป็นกากเพชรทึบนะ อันนี้ปุ้มตัดที่ความยาว หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ใช้จำนวนสี่เส้นค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการพับริบบิ้นเนาะ โดยเรานะคะ พับนะคะ ให้ปลายทั้งสองด้าน ห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กดตรงรอยพับให้เป็นรอยเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แล้วนะคะ ให้เราพลิกริบบิ้นนะคะ เอาริบบิ้นย่านยาวนะคะ ไว้ด้านบน อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราทำการขึ้นฐานสี่ได้เลยค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นำเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามค่ะ คล้องเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายนะคะ ให้สอดในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วหยิบเส้นที่สามค่ะ ลอดเข้ามา นี่ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่เราก็จะได้ฐานสี่แบบนี้นะ จากนั้นนะคะให้เราทำการขึ้นฐานแปดเนาะ เราดึงริบบิ้นมานะคะ เฉียงมาแบบนี้นะ นี่นะคะ ปุ้มยึดมุมนี้เป็นหลักนะคะทุกคน ก็จะเฉียงให้ได้แบบนี้นะคะ เราก็พับไปนะคะ ทั้งสี่เส้น เราใช้ริบบิ้นเฉพาะเส้นบนนะ ทุกคน เราไม่ได้หยิบมาเส้นคู่นะคะ เราหยิบเส้นเดียวก็คือเส้นด้านบน เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดใต้เส้นนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานแปดแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ แบบนี้นะ หยิบเส้นที่สองนะคะ ขึ้นมาทับบนเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามค่ะ ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ ด้านบนจะมีสี่เส้นนะคะ ต่อมานะคะ ให้เราปล่อยเส้นด้านบน เส้นล่างนี้นะคะ นี่ ปล่อยลงนะคะ แล้วก็หยิบอีกเส้นด้านล่างนะคะ เส้นด้านข้างนี้นะคะ ขึ้นมาทับ นี่ ปล่อยลงนะคะ หยิบขึ้นมาทับ ปล่อยลง หยิบขึ้นมาทับ ปล่อยลง หยิบขึ้นมาทับ ทีนี้นะคะ เหลือสี่เส้นแบบนี้นะ แล้วก็ปล่อยลงค่ะ แต่เราจะไม่มีเส้นที่ขึ้นมาทับแล้วนะคะ ให้เราเอาริบบิ้น เส้นล่างสุดของด้านบนนะคะ สอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ เส้นด้านข้างของข้างล่างนะคะ แล้วก็ออกหนึ่งช่อง เส้นถัดมานะคะ ให้สอดเข้าช่องเดียวกันนะคะ แต่ลอดริบบิ้นสองเส้นนะคะ แล้วก็เอามาออกเส้นช่องนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ เข้าช่องเดียวกันนะคะ และลอดริบบิ้นมาสามเส้นออกช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับเลยค่ะ หนึ่งช่องนะคะ จะมีริบบิ้นออกเพียงหนึ่งเส้นนะ ถ้าใครมีริบบิ้นออกเกินกว่าหนึ่งเส้นถือว่าทำผิดนะคะ ให้ไล่สอดใหม่นะ นี่นะคะ ริบบิ้นมันจะบิดอย่างนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้เราก็บิดกลับให้เป็นทางเดียวกันนะคะ เราก็ค่อยๆไล่ดึงเลยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็พลิกกลับมานะคะ ให้เราพลิกกลับมาเนาะ ทีนี้นะคะ เราจะทำการพาดเก็บริบบิ้นนะ โดยนี่นะคะ ปุ้มจะทำการเก็บริบบิ้นเส้นนี้นะคะ นี่ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ นับไปนะคะ อีกสามเส้นนะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ให้เราเอาริบบิ้นเส้นที่เราจะเก็บนะคะ พาดลงแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องนับแล้วนะ เพราะว่าริบบิ้นมันจะพาดออกช่องถัดๆกันนะคะ นี่ ปุ้มเก็บริบบิ้นไปทางด้านซ้ายนะ นี่นะคะ ทีนี้มันจะเหลืออีกสามเส้นนะคะทุกคน แล้วมันจะไม่มีเส้นคั่นแล้วเนาะ ให้เราเอาริบบิ้นนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะ สอดเข้ามาข้างช่อง สอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ ข้างเส้นที่เราเพิ่งพาดไปตะกี้นะคะ แล้วก็ออกเลยนะคะ อันนี้ลอดริบบิ้นเพียงหนึ่งเส้นนะคะ เส้นถัดมานะคะ ให้เราสอดช่องเดียวกันนะคะ แต่ว่าลอดริบบิ้นสองเส้นค่ะ นี่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าช่องเดียวกันค่ะ และลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไล่ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าดึงแรงไปเลยเนี่ย ริบบิ้นเราจะยู่นะคะ มันจะยับเข้าหากันเนาะ แล้วก็รูปทรงมันจะไม่ได้นะคะ มันจะไม่สวย นี่นะคะ เราก็ค่อยๆดึง ดึงให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราจะทำการพาดเก็บริบบิ้นเนาะ โดยนะคะ ให้เราพาดริบบิ้นไปนะคะ ก็คือสอดใต้ริบบิ้นสามเส้นนะคะ อันนี้นะคะ นี่สอดมานะคะ สามเส้นมันก็จะมาโผล่ช่องนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นี้นะ เราก็ทำการสอดเก็บอย่างนี้อะค่ะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำกลีบเนาะ วิธีการทำนะคะ วิธีการก็คือ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ อันนี้เก็บก่อนนะ นี่นะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น จากนั้นนะคะ ให้พลิกไปทางด้านขวา แล้วเราก็พลิกกลับมาทางด้านซ้ายนะคะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นห่วงอย่างนี้นะ อีกรอบนึงนะคะ ดึงริบบิ้นนะคะ พลิกมาทางด้านขวา และ ดึงริบบิ้นโค้งกลับไปทางด้านซ้าย อย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เวลาสอดก็คือให้เราสอดช่องนี้เลยค่ะ ช่องหน้าเส้นตรงนี้นะคะ แล้วลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ เราสอดช่องนี้นะ ลอดริบบิ้นสามเส้นนะคะ นี่ค่ะ มาออกอย่างนี้ นี่นะคะ อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ ดึงริบบิ้นมาทางด้านขวา อย่างนี้นะคะ พลิกริบบิ้นกลับไปทางด้านซ้าย นะคะ สอด ลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ นี่นะคะ เราทำแบบนี้นะคะ ทำวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ การทำริบบิ้นนะคะ ทุกคนต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการฝึกสมาธิเลยเนาะ ถ้าเราดึงแรงไปอะค่ะ ริบบิ้นมันก็อาจจะยับนะคะ บางทีมันก็ ดึงทรงแล้วมันไม่สวยนะคะ เราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะคะทุกคน นี่นะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะคะให้เรานะคะค่อยๆไล่ดึงนะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าใครอยากได้กลีบเป็นประมาณไหนเนาะ นี่นะคะค่อยๆไล่ดึงไปเลย นี่นะคะ อันนี้ปุ้มก็จะดึงกลีบให้มันอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราพลิกกลับมาเนาะ แล้วเราก็ทำการสอดเก็บริบบิ้นนะ ให้เราสอด ลอดริบบิ้นสามเส้นเช่นเดิมนะคะ ก็คือสอดไปอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ ก็พาดไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ ริบบิ้นส่วนที่เหลือนะ เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ แต่ว่าให้เราระวังกลีบด้านล่างนิดนึงนะ นี่นะคะ ปุ้มก็จะตัดไปทางนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครดูแล้วเกิดมีข้อสงสัยนะคะ ข้อซักถามเนาะ หรือว่าข้อเสนอแนะนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ อันนี้ปุ้มไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็จะเข้ามาตอบทุกคนเลยนะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะคะ หรือนะคะบางคนนะคะ อาอาจจะไม่อยากคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ Phueksa Ribbon Art and Craft เลยนะคะ ชื่อเดียวกับช่องเลยนะ สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกเทียนพรรษาของเรานะคะ นี่นะคะ สวยงามเลยใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีการทำเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราสามารถใส่เหรียญได้ทีหลังนะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ คลิปหน้าปุ้มจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะ วันนี้นะคะ คงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ